สวัสดีค่ะคุณผู้ชมสัปดาห์นี้นะคะกลับมาพบกับรายการ Coffee@Home นะคะรายการผู้หญิงผู้หญิงสบายสบายสไตล์อิงอิงพจนวันค่ะสัปดาห์นี้เดี๋ยวจะเอาใจคุณสาวๆที่แบบว่าอยากจะดูแลสุขภาพ อยากจะดูแลรูปร่างแต่กลัวผิวเสียไม่อยากโดนแดดวันนี้ค่ะอิงจะพาคุณผู้ชมนะคะไปเรียนการออกกำลังกายในสไตล์ของโยคะนะคะซึ่งเป็นอีกหนึ่งการออกกำลังกายที่อิงแบบอยากจะลองเหมือนกันว่ามันยังไงจะยากจะง่ายจะลดส่วนไหนได้บ้างไปชมกันเลยค่ะ
โยคะเป็นวิถีแห่งการฝึกฝนตนเองที่มีมาแต่โบราณในประเทศอินเดีย มีหลักฐานเกี่ยวกับโยคะตั้งแต่สมัยอารยธรรมลุ่มน้ำสินธุ นักประวัติศาสตร์บางคนเชื่อว่าโยคะมีมากกว่า 5,000 ปีแล้วสำหรับผู้ที่ต้องการเรียนรู้โยคะเพื่อดูแลสุขภาพ รูปร่าง คืนความสมดุลให้กับร่างกาย รวมถึงผ่อนคลายจิตใจจากความเครียดในการทำงาน หรือในชีวิตประจำวัน สำหรับโยคะแล้วเป็นอะไรที่ไม่รีบร้อน ค่อยเป็น ค่อยไป แต่ก็ไม่เบาจนน่าเบื่อ มีความท้าทายให้เราอยากเอาชนะร่างกาย ในเวลาเดียวกัน ขณะที่เราได้ฝึกก็ทำจิตใจของเราสงบนิ่ง และมีสมาธิ มาฟังเสียงร่างกายและหัวใจไปพร้อมๆกันนะครับ
เอาละค่ะเดี๋ยวเราจะมาสอบถามอาจารย์นะคะว่าโยคะเนี่ยคืออะไรแล้ววิธีการเล่นเป็นยังไงใครสามารถเล่นโยคะได้เริ่มต้นจากโยคะก่อนแล้วกันค่ะอาจารย์โยคะนี่คืออะไร
โยคะคือการสร้างความสมดุลนะคะให้กับร่างกายนะคะและจิตใจค่ะรวมให้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะคะ
ค่ะ อืม
คือมันจะช่วยในเรื่องผ่อนคลายค่ะของร่างกายของเราแล้วก็จิตใจของเราไปด้วย
ค่ะ นั่นคือที่มาของคำว่าโยคะ
ค่ะ
แล้วอาจารย์ไปเรียนรู้จาก
ค่ะ อาจารย์เรียนมาจากเชียงใหม่ค่ะ
เชียงใหม่
ค่ะจบจากที่เชียงใหม่
จบด้านนี้โดยเฉพาะเหรอคะ
ค่ะจบด้านนี้โดยเฉพาะค่ะจะเรียนคอร์สนะคะ200ชั่วโมงเป็นระยะเวลา3เดือนนะคะ
3 เดือน
ค่ะ
200 ชั่วโมงแล้วก่อนหน้านี้อาจารย์ทำเรียนอะไรทำไมอยู่ๆถึงมาแบบ
ค่ะ อ่า คือจริงๆแล้วอาจารย์ค่ะสนใจมานานแล้วค่ะแต่ว่าเพิ่นว่าช่วงนั้นค่ะทำงานกรุงเทพค่ะเป็นผู้จัดการร้านอาหารแห่งหนึ่งนะคะแต่ก็ยังไม่มีเวลาได้ศึกษา
ค่ะ อื ม ค่ะ
ได้ย้ายไปเชียงใหม่ค่ะไม่ได้ทำงานก็เลยลงคอร์สเรียนนะคะ
ชอบอะไรอะถึงตัดสินใจแบบ
ชอบ เพราะว่าเคยอ่านเจอในหนังสืออะค่ะโยคะมันไม่ได้แค่บริหารร่างกายอย่างเดียวค่ะแต่มันยังช่วยในเรื่องจิตใจของเราด้วยค่ะทำให้เรานิ่งมีสมาธิมากขึ้นค่ะ
มาทำเป็นธุรกิจเลย ค่ะ อื มคนที่มีลักษณะแบบไหนที่ไม่สมควรที่จะเล่นโยคะเรื่องสุขภาพ
คนที่มีโรคหัวใจอะค่ะแล้วก็ค่ะไม่อยากให้เล่นค่ะตรงนี้แล้วก็เป็นความดันมีปัญหาเกี่ยวกับ
เรื่องหัวใจนี่ไม่ให้เล่นเหรอ ค่ะ กระดูกไหม
กระดูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
เกี่ยวใช่ไหมคะแสดงว่าเราต้องเช็คประวัติของคนที่มาเรียนด้วยเพราะเห็นบอกว่าจะมีท่าดัดตรงดัดตนอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
มีโยคะมีกี่ประเภทคะอาจารย์
มีสองประเภทนะคะจะเป็นโยคะร้อนกับโยคะเย็นนะคะ
แตกต่างกันยังไง
โยคะร้อนก็จะเป็นโยคะที่เราทำในห้องอุณหภูมิ37องศาเซลเซียส
ต้องอุณหภูมินี้
ใช่ค่ะแล้วก็ความร้อนนะคะมันจะช่วยเผาผลาญพลังงานภายในร่างกายแล้วก็
ค่ะ เร็วกว่าไหม
สร้างความยืดหยุ่นนะคะให้กับร่างกายื
อ ม
ส่วนโยคะเย็นนะคะก็จะเป็นโยคะค่ะทั่วไปอยู่ในห้องแอร์หรือว่า
ทั่วไป ตรงไหนก็ได
ค่ะใช่ค่ะอากาศธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
้ อืม
ข้อดีของโยคะเย็นก็จะช่วยในเรื่องเราสามารถฝึกได้นานขึ้นแล้วก็ใช้พลังงานได้เต็มที่อะค่ะ
ค่ะ คือไม่เหนื่อยเร็วแต่คนที่แบบสุขภาพแข็งแรงหน่อยก็อาจจะเลือกเป็นโยคะร้อนเพราะเผาผลาญได้เร็วมากกว่าใช่ไหมคะ
ไม่เหนื่อยเร็วค่ะ ใช่ค่ะค่ะ
แสดงว่าเริ่มต้นต้องเริ่มต้นจากโยคะเย็นก่อน
เย็นก่อนนะคะ
เราเล่นโยคะเนี่ยสรีระที่เราได้ส่วนไหนที่ลดเร็วที่สุด
จริงๆ
ถามว่ามีปัญหาเรื่องสรีระอยู่แล้วอิงเป็นคนที่แบบสะโพกใหญ่ขาใหญ่ก็เลยอยากรู้ว่ามันสามารถช่วยได้ไหม
เป็นคนที่ ช่วงต้นขาใหญ่ค่ะแล้วก็ช่วงน่องจะใหญ่
ใช่ใช่
พอมาเล่นโยคะเราจะรู้สึกว่าเรากระชับมากขึ้นแล้วก็
จริงเหรอคะ
แข็งแรงด้วยอะค่ะ
ลดได้จริงใช่ไหมเนี่ย
ลดได้จริงค่ะเป็น ส่วนใหญ่คนที่มาเขาจะบอกเขาอยากลด
ตรงนี้ตรงนี้อืม
หุ่นอะไรเงี้ยแต่ว่าอยากให้ทราบกันว่าจริงโยคะค่ะช่วยในเรื่องการปรับสมดุลให้กับร่างกายและจิตใจอะค่ะ
ค่ะ อืม
ส่วนเรื่องความสวยความงามหรือว่าลดความอ้วนจะเป็นแค่ผลพลอยได้ค่ะ
ผลพลอยได้ที่ได้
ใช่ ใช่
หลักๆคือสุขภาพดี
ใช่ค่ะ
คือหุ่นเนี่ย firm ขึ้นแน่นอนแต่ไม่ใช่แบบไม่สามารถบอกได้ว่าเฉพาะจุดนะอะไรอย่างเงี้ยแต่มันอาจจะเป็นผลพลอยได้ขึ้นอยู่กับว่าระบบเผาผลาญของใครจะดีขนาดไหนใช่ไหมคะอาจารย์ระยะเวลาในการเล่นโยคะ
เพิ่มขึ้นแน่นอนนะคะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จริงๆต่อวันเนี่ยเหมาะอยู่ที่เท่าไหร่
อืม จริงการที่จะเล่นโยคะให้ได้ผลนะคะต้องอยู่อาทิตย์ละ3-5ครั้งแล้วต้องติดต่อต่อเนื่องกันนะคะประมาณ3-6เดือนนะคะจะเห็นผลนะคะ
ค่ะ ต่อเนื่อง หนึ่งสัป
เล่นวันละชั่วโมงอย่างเงี้ยค่ะ
หนึ่งสัปดาห์ก็อย่างต่ำก็ไม่น่าจะต่ำกว่า3 วันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ต้องต่อเนื่องประมาณ5-6 เดือนถึงจะดีขึ้น
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ๋อ แล้วตอนนี้อาจารย์เปิดสอนที่นี่เนี่ยคนที่สนใจต้องมาสอบถามยังไงคะ
ก็ส่วนใหญ่ก็จะมาสอบถามว่าเล่นโยคะแล้วผล
คืออะไร
ที่ค่ะเกิดขึ้นว่าจะผอมอยากจะผอมอยากจะเฟิร์ม
ทุกคนหวังผลหมดเลยว่าจะอย่างนี้ลดไหม ตัวจริงอาจารย์อะก่อนนะจะมาเล่นโยคะหุ่นแบบนี้หรือเปล่าอาจารย์หุ่นดีมากเลย
อ่าหุ่นจริงๆแล้วเคยหนักสุดอยู่ที่3 44อะค่ะ
44อันนี้หนักสุดแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ หนักสุดแล้ว พอเล่นโยคะค่ะนี้น้ำหนักมันก็ ลดลงแล้วก็มันก็ไม่เพิ่มขึ้นนะมันก็จะคงที่
แต่ว่าคือลดแต่ว่าไม่โทรมเนาะคือแล้วดูแล้วแบบหน้าตาแจ่มใสคือบางคนนี่แบบไป น้ำหนักเยอะไปลดหุ่นทานนู่นนี่นั่น
ค่ะมันจะรู้สึก
คือลดจริงแต่ว่า เขาเรียกว่ามันจะมีผล ย้อนหลังถูกไหมคะโยโย่และแบบหน้าตาโทรมแต่ถ้าลดแบบอาจารย์เนี่ยก็คือสุขภาพดีด้วย
ค่ะ ค่ะ สุขภาพดีจิตใจดีไปด้วย
ดีหน้าเด็กมากอาจารย์อายุเท่าไหร่คะ
<laughs> 29เลยค่ะ
จริงเหรอคะโอ้โหนะใครอยากจะสุขภาพดีแล้วก็ได้สมาธิได้ฝึกอะไรหลายๆอย่างต้องมา เรียนกับอาจารย์เห็นลูกบอลอยู่ข้างหน้านี่เป็นส่วนหนึ่งของการเล่นโยคะไหมอาจารย์
ค่ะ จริงๆอาจารย์ซื้อมาเพื่อจะช่วยในเรื่องดัดหลังอะค่ะ
ดัดหลัง
ค่ะใช่ค่ะมันจะช่วยได้ดีมากขึ้นนะคะ
เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าเบรกหน้าเนี่ยในเรื่องของการเรียนโยคะฝึกโยคะนี่เป็นยังไงบ้างเดี๋ยวจะขอตัววันนี้เป็นลูกศิษย์อาจารย์ในช่วงหน้าค่ะ
เตรียมลุ้น เตรียมรับโฮมเคเบิลทีวีจัดเต็มกันไม่หยุดลุ้นรับ gift voucher ส่วนลดค่าบริการกว่า 30 รางวัล กับบัตรชิงรางวัลที่ท่านสมาชิกยื่นส่งไว้ประจำปี 2555 gift voucher มูลค่า 3,000 บาท 10 รางวัล gift voucher มูลค่า 2,000 บาท 10 รางวัล และ gift voucher มูลค่า 1,000 บาท 10 รางวัล รอรุ้นรอรับกันวันศุกร์ที่ 15 กุมภาพันธ์นี้ ประกาศรายชื่อผู้โชคดีทางโฮมเคเบิลทีวีหลังข่าวโฮมนิวสอบถามข้อมูลโทร 042 344 444 ต่อ 12
จะดีไหมถ้าคุณได้ส่วนลดมากขึ้น จะดีไหมถ้าคุณได้จ่ายน้อยลง Home Cable TV มีให้คุณมากกว่ากับกิจกรรมง่ายๆ ด้วยกิจกรรมสะสมแต้ม สะสมครบ 6 แต้ม รับบัตรส่วนลดมูลค่า 200 บาท สะสมครบ 8 แต้ม รับบัตรส่วนลดมูลค่า 300 บาท สะสมครบ 10 แต้ม รับบัตรส่วนลดมูลค่า 400 บาท และสะสมครบ 12 แต้ม รับบัตรส่วนลดมูลค่า 500 บาท เริ่ม 1 กุมภาพันธ์เป็นต้นไป ติดต่อสอบถามข้อมูลโทร 042 344 444 ต่อ 12
Home Internet ขอแนะนำแพ็กเกจใหม่กับ speed แน่น ๆ ไม่มีกระตุก แล่นปรี๊ดกับราคาเริ่มต้น 2 เมกเพียง 199 บาท ไปจนถึง 7 เมกในราคา 590 บาท กับพื้นที่บริการกว้างขึ้น ครอบคลุมมากขึ้น ติดเน็ตโทร 042 344 444 Home Internet เปิดโลกใบใหม่ไปกับเรา
2 Pro Plus คือคลังของผลิตภัณฑ์ชั้นนำ โดดเด่นด้วยเครื่องมือช่างที่หลากหลายสำหรับช่างมืออาชีพ 2 Pro Plus เต็มที่ด้วยคาราวานเครื่องมือสำหรับช่างคุณภาพ เต็มกำลังกับหลากหลายวัสดุก่อสร้าง และการตกแต่งบ้านครบวงจร เต็มใจด้วยการให้บริการกับสุดยอดความสามารถของบุคลากรของเรา 2 Pro Plus ทุกสิ่งพร้อมสรรพสำหรับช่างและคนรักบ้าน
ตอนนี้เริ่มมีตั้ง 90 ช่องแล้วใช่ไหมฮะ มีข่าวสารเยอะแยะให้เราเลือกดู ไม่เปลี่ยนหรอกค่ะให้ดูฟรียังไม่เปลี่ยนเลย
ข่าวสารรู้เรื่องทางแถวบ้านเราเกิดเหตุเกิดปัญหาอะไรมาเนี่ยจะได้รับข่าวสารทั้งหมดเลย เราต้องติดตาม
มีข่าวสารดีๆ เยอะแยะไปหมดเลยค่ะ เราสามารถเลือกได้ คิดว่าไม่เปลี่ยนใจค่ะ
ชัดเจนโฮมบริการดีมาก
20 กว่าปีเลยนะตั้งแต่เริ่มมีโฮมเคเบิลมา เวลาติดขัดก็เจ้าหน้าที่เขาก็มาแก้ไขให้อยู่
Home Cable TV 90 ช่องคุณภาพที่เราคัดสรรเพื่อสมาชิกโดยเฉพาะ ทุกข่าวสารของบ้านเราส่งตรงถึงบ้านคุณ ด้วยคุณภาพภาพและเสียงที่คมชัดที่สุด พร้อมทีมช่างที่พร้อมบริการรวดเร็วทันใจ แล้วคุณจะพลาดได้ไง สนใจสมัครโทร 042344444 Home Cable TV ศูนย์รวมความบันเทิงของทุกคนในครอบครัว
ค่ะแล้วตอนนี้อิงก็เปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะมาเริ่มต้นการเรียนโยคะกับอาจารย์นะคะ ที่อิงเรียนมาเมื่อกี้นี่
อันนี้
ถือว่าครบร้อยท่าหรือยังหรือว่าเต็ม 100%หรือยัง
ยังค่ะจริงๆอันนี้แค่พื้นฐาน
พื้นฐาน
เบสิก
ที่อิงเรียนไปเมื่อกี้กี่เปอร์เซ็นต์ที่อาจารย์สอน
<laughs> คิดว่าน่าจะอยู่ที่ประมาณ 40%
โอ้นี่40%แล้วเหรอคะ
ค่ะ
จะไม่รอดตั้งแต่ท่าแรกแล้วค่ะเหมือนกับแบบว่าเราได้บริหารทุกส่วน
ค่ะ
เหมือนปลายนิ้วเราได้เหยียดถ้าปกติถ้าคนไปนวดเนี่ยเวลาจับมันจะรู้สึกผ่อนคลายพอเราเหยียดอย่างเงี้ยเอ้าเราทำเองที่บ้านก็ได้แล้วแขนมันก็ เหมือนคลายเหมือนเราได้นวดอ่ะ
มีปัญหาค่ะ ใช่
เหนื่อยมากแต่ก็รู้สึกดีอ่ะหนึ่งเพลงด้วยสองแต่ละท่าด้วยแล้วอาจารย์สอนอีกเมื่อกี้อาจารย์ไม่เหนื่อยเลยเหรอ
ค่ะอันนี้ยังไม่ถึงครึ่งค่ะ
ยังไม่ถึงเลย
ใช่ค่ะ
ที่จะเป็นลมแล้ว อาจารย์ เอาขาเอาแขนเอาตัวไปละมีเกี่ยวกับหน้าไหม
ค่ะ
สอนมั่ง
4 years in this town, hoping one of those senior boys
เริ่มแรกเราจะบริหารหน้าผากนะคะเราค่ะ
หน้าผาก
ให้เราค่ะใช้นิ้วชี้ค่ะ
ชี้
ค่ะแตะไปนะคะที่โคนผมอะค่ะ
ค่ะ
แล้วนิ้วชี้อีกด้านหนึ่งค่ะ วางแตะไว้นะคะปลายนิ้วชี้ค่ะจากนั้นค่ะให้เราหายใจเข้าค่ะลึกๆลูดค่ะนิ้วชี้ลงค่ะด้านล่างค่ะจนถึงค่ะระหว่างคิ้วปล่อยลมหายใจออก
ค่ะ
3 ครั้งนะคะ
ค่ะ
Nothing to figure out. Well, count to 10, take it in. This is life before you know who you got.
ต่อไปค่ะท่าต่อไปจะช่วยค่ะผู้ที่มีปัญหาค่ะบริเวณ รอยเหี่ยวย่นหรือเรียกว่าตีนกาค่ะให้เราค่ะใช้อุ้งมือของเรานะคะใช้เฉพาะอุ้งมือของเราค่ะแตะไปนะคะที่หางตาค่ะหายใจเข้าค่ะลึกๆค่ะ
ตีนกา ค่ะ
ดึงนะคะ กล้ามเนื้อค่ะบริเวณ
You sit in class next to a redhead named Abigail and some of your best
หางตาขึ้น หายใจออก ค่ะค่อยๆคลาย
friends, laughing at the other girls who think they're so cool. We'll be out of here as soon as we can.
นิ้วชี้นะคะกับนิ้วกลางค่ะแตะไปที่มุมปากค่ะกดลงไปเลยนะคะ หายใจเข้าค่ะลึกๆค่ะ รูดนิ้วขึ้นค่ะจนถึงใบหูนะคะกั้นลมหายใจไว้ค่ะจากนั้นรูดลงด้านล่างแตะคางค่ะปล่อยลมหายใจออก
And you're dancing round your room when the night ends, when the night ends. 'Cause when you're 15
นี่ก็เป็นการออกกำลังกายอีกอย่างหนึ่งที่สาวๆนี่แบบถ้าเกิดว่าไม่แบบไม่อยากโดนแดดอ้าวไม่อยากแบบ hardcore มากก็แบบว่า relax relax สไตล์ผู้หญิงก็สามารถมาเรียนกับอาจารย์ได้ค่ะ
ยินดีค่ะ
ค่ะวันนี้เราก็ได้รับความรู้แบบเต็มที่แล้วสัปดาห์นี้เวลาของ Coffee at Home หมดเวลาลงแล้วค่ะเดี๋ยวเจอกับอิงใหม่ในวันศุกร์หน้าวันนี้ลาไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ